สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาโหลดเพลงจาก YouTube กันเอาง่ายๆนะคะ เราก็มาเลือกเพลงเลยเอ่อส่วนตัวจะเลือกเพลงนี้นะ จะเลือกเพลงนี้ โอเค จะเลือกเพลงนี้ จากนั้นเราก็ไปพิมพ์อ่า asset นะคะ โอเค ก็พิมพ์ S S พิมพ์ S S เราก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลด เราก็ดาวน์โหลดนะคะ โอเค มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาเลือกนะคะว่าเราจะจะเอ่อเลือกยังไงเนาะ เดี๋ยวนะ เราก็จะมีจะเขียนว่าดาวน์โหลดใช่ไหมเราก็มาเลือกว่าเราจะเอายังไงใช่ไหมอ่า เอ็ม พี สี่ สามร้อยหกสิบ เอ็ม พี สี่ เอ่อหนึ่งพันอ่าหนึ่งพันแปดสิบ เอ็ม พี สี่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ส่วนตัวจะเลือกเป็นอ่าเจ็ดร้อยยี่สิบ เราก็คลิกนะคะ เขาก็ เดี๋ยวนะ เขาก็จะดาวน์โหลดให้เรา automatic ง่ายๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรม เราก็รอสักครู่นะ คือส่วนตัวเนี่ยจะเอาเพลงนี้ก็เลยโหลดเพลงนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการเพลงอื่นก็สามารถอัปโหลดได้ง่ายๆนะคะ แต่ก็ให้ระวังลิขสิทธิ์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ไว้ไว้ฟังเก็บไว้ฟังได้อะไรอย่างงี้ คราวนี้เราก็มากรวดเช็คว่าในเมื่อเราโหลดลงมาแล้วเนี่ย ดาวน์โหลดลงมาแล้วใช่ไหม เราก็มาคลิกเปิดดูนะคะว่าใช้งานได้หรือเปล่า โอเค มาแล้วค่ะ ใช้งานได้นะคะ โอเคค่ะ ง่ายไหมคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูก็แล้วกันเนาะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากใช่ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆแล้วจะนำเสนอบอกเพื่อนๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย